แม่บ้านครบรอบ 50 ปีทั้งที มาพูดคุยกับคุณแพทคุณไกด์ช่อง Midnight.Bitefood ครีเอเตอร์สายอาหารที่มีผู้ติดตามมากกว่า 1.3 ล้านคน
สวัสดีค่ะ แพทค่ะ
ไกด์ครับ
ช่อง Midnight.Bitefood นะคะ เริ่มทำกันตั้งแต่โอ้4-5 ปีได้แล้วค่ะ เริ่มจากที่ว่าแต่ก่อนอะเราเป็น food stylist กันค่ะ มันมีช่วงโควิดใช่ไหมคะ แล้วเราก็ออกกองแบบออกไม่ได้ด้วยหนึ่งสองคือเราเริ่มมีเจ้าตัวน้อยค่ะ เจ้าจิ๋วก็เลยตัดสินใจว่าอะถ้าเราจะต้องอยู่บ้านเลี้ยงเขาอยู่แล้ว เราก็ได้หยิบงานอดิเรกตรงเนี้ยที่เราอยากทำมานานแล้วอะค่ะ ได้ทำมันสักที
คลิปแรกเลยคือคลิปอะไรคะ
แค่ทำ breakfast จากเรื่อง
อ๋อ
Howl's Moving Castle ค่ะ ของ JB ค่ะ
คลิปไหนที่คนดูเยอะที่สุดคะ
เป็นเนื้อ Butter Age แล้วก็แซลมอนค่ะ ที่เป็นยอดวิวแบบหลัก10ล้าน
ช่องของเราแตกต่างจากคนอื่นคืออะไรบ้างคะ
ข้อแรกเลยน่าจะเป็นเรื่องของคอนเทนต์ค่ะ ที่เราจับเมนูจากอนิเมะมาทำแล้วมันบวกกับ skill ของ food stylist ที่เรามีจากประสบการณ์การทำงาน มันทำให้ออกมา realistic มาก ๆ มันดูเหมือนหลุดออกมาจากการ์ตูนจากที่ทุกคนเม้นต์กันนะคะสองคืออาจจะเป็นการวิธีการดำเนินคลิปของเรา การพากย์เสียงการเล่าเรื่องแบบนี้ค่ะ
อ่า
ทุกคนวันนี้จะมาทำคาเรริซอตโต้กลิ่นก็โอ้ยอร่อย
เราสนุกกับมัน คนดูก็สนุก
ใช่ครับ
จากเมื่อก่อนจนถึงตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง
ตอนนี้ก็คือเป็นเจ้าจิ๋วมาเข้าช่องมากขึ้นใช่ไหมคะ ก็เลยจะเป็นปรับเมนูที่มันจะง่ายขึ้น ให้เขาได้มีส่วนร่วม participate มากขึ้นแบบนี้
มีอะไรที่ทำแล้วแบบว่าไม่ work แล้วจะไม่ทำอีกแล้ว
คือเจลลี่ของเบนเทนค่ะ มันเป็นเจลลี่คาวอะ
เจลลี่ของคาวอะครับ
ใช่ แต่คนดูยอดวิวเยอะมากเลยนะคะ คลิปนั้นแบบ 2 ล้านกว่าวิว คือทุกคนก็เข้ามาแล้วก็คอมเมนต์กันสนุกสนานแบบเหมือนได้แชร์ช่วงเวลาดีๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจ ใช่ครับ
แต่ถามว่าให้ทำอีกไหมไม่ทำอีกแล้ว
ชอบทำอาหารอย่างเงี้ยแสดงว่ารู้จักหนังสือแม่บ้าน
คุณแม่เขาก็จะมีแบบ magazine ต่างๆของเขาอยู่อย่างเงี้ย ซึ่งแน่นอนแม่บ้านเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ เพราะว่าคุณแม่แพทเขาก็ทำกับข้าวเหมือนกัน เป็นคนทำกับข้าวเก่ง ตอนที่เราเห็นตั้งแต่เด็กๆอ่ะเราก็ยังอ่านไม่ออกนะคะ เราก็ใช้วิธีเปิดดูรูป
ดูรูป ก็เริ่มจากดูรูป
<laughs> เอาเมนูไหนน่าทานเลยอะไรเงี้ย เราก็มีแบบชี้ให้คุณแม่บ้างนะว่าแบบแม่อยากกินอันนี้บ้างอ่ะ
ก็เห็นจากบ้านอาโกเนี่ยแหละครับเพราะว่าโกก็เป็นแม่บ้านเย็บผ้าแล้วก็ทำอาหารเนี่ยก็จะมีแบบนิตยสารกองๆไว้สมัยก่อนมันยากเนาะเวลาแบบจะ
อืม คือใช่
เย็นนี้กินอะไรกินอะไรอีกแล้วก็จะมีแบบตัวเลือกให้ใน
อืม อ่า
นิตยสารแม่บ้านเนี่ยครับว่าเลือกเป็นเมนูอะไรดี
ถูก อืม
ถ้าพูดถึงแม่บ้านจะคิดถึงอะไร
ก็คิดถึงอาหารนะครับถ้าพูดถึงแม่บ้านเราก็คิดถึงอาหารอย่างแรกเพราะว่า
<laughs> ใช่ ใช่แต่ถ้าเจาะจงเลยก็คงจะเป็นอาหารเนี่ยแหละค่ะใช่
ใช่ครับ
คิดถึงเมนูของแม่บ้านจะคิดถึงเมนูอะไรคะ
ไอ้ขนมปังที่มันเป็นก้อนเมฆอ่ะ
ไข่ ไข่ไข่ก้อนเมฆนะ
ไอ้ขนมปังที่มันเป็นไข่ก้อนเมฆแล้วมันมีไข่แดงมาตรงกลางอ่ะแต่มาจากในหนังสือมาจากในหนังสือ
ใช่ เพราะว่า ใช่แต่มาจากในนิตยสารมาก่อน
คือตอนแรกคิดว่าอ๋อเมนูนี้เพิ่งทำมาหรือเปล่าอ๋อมันทำมาตั้งนานแล้วแต่ว่าหน้าตามนยังดู
อืม ใช่ มัน
modern แบบว่าแต่เป็นผู้มาก่อนการคือสมัยเนี้ยเราไปคาเฟ่
ใช่มันยังดูแบบ
เห็นนะ
ก็ยังมีความแบบเอาไข่ไปตีให้ฟูแยกอันนี้อยู่
เห็นนะ มีความแบบว่า การจัด Presentation แบบนี้
หรือแม้แต่ fine dining เองก็มีการแยก
ใช่ครับ
element อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเป็นผู้มาก่อนการ
อ่านอยู่
ถ้าอยากจะทำเมนูให้แม่บ้านน่ะอยากจะทำเมนูอะไรให้เรา
เราเป็นของหวานดีกว่า ง่ายๆแบบว่าคาสเตลล่าใช้แค่ไข่กับแป้งอะ
แต่ ใช่ เป็นแบบตีฟูบแล้วก็เข้าอบสไตล์แม่บ้านที่ต้องแบบไปรับลูกไปนู่นนี่นั่นต่อ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เหมาะกับว่าให้ครอบครัวกินแบบว่าใช้อุปกรณ์ไม่ต้องเยอะใช้แบบว่าวัตถุดิบไม่ต้องเยอะมากแต่ว่าอร่อย
เออ อืม ใช่ ยังไงฝากช่อง Midnight.Bitefood ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีช่องใหม่ Midnight The Family ด้วยนะคะ ฝากช่องใหม่ของเราด้วยนะ
ไปติดตามเจ้าจิ๋วกันครับทุกคน <laughs>
เย้